เพราะมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นจาก
ค่ะ
MicroStrategy อ่ะอย่างนี้เราถามว่ามีหลายบริษัททำเลย คุณเป็นบริษัททำธุรกิจ หรือว่าคุณจะเป็นกองทุนรวม กู้เงินมาออกบอนด์ออกหุ้นกู้แปลงสภาพออกอะไรไม่รู้เพื่อมาทำอะไรเพื่อมาซื้อ Bitcoin อันนี้มันคือสิ่งที่ผิดปกติไงเขาทำอะไรก็คือเขาทำเพื่อให้หุ้น MicroStrategy มันขึ้น แล้วเขาขายหุ้น MicroStrategy ไปหมดแล้ว ตัวหุ้นน่ะมันขายไปหมดแล้ว มันเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้ว แล้วถามว่า MicroStrategy ขาย Bitcoin ไปหมดยังบริษัทเนี่ยไม่ควรเอาเงินตัวเองไปลงทุนในกิจการอะไร เพราะมันเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจไงประเด็นก็คือว่าเราเข้าใจการลงทุนของเราใน Bitcoin ไหมว่าเราเอามันเป็นอะไร เราเข้าใจไม่ผิดหรอกว่ามันเป็นตัว hedging ความเสี่ยงเหมือนกับทองคำมันเป็น gold digital ไม่ผิดแต่เวลาของมันเนี่ยยังไม่ใช่ เพราะมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะฮะจาก
ค่ะ
MicroStrategy อ่ะอย่างนี้เราถามว่ามีหลายบริษัททำเลยนะฮะถามว่าคุณเป็นบริษัททำธุรกิจอ่ะคุณตั้งบริษัทมันนะหรือว่าคุณจะเป็นกองทุนรวม สมมติว่ามีบริษัทหนึ่งรวยมาเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลย เปิดบริษัทมาเสร็จระดมทุนมาซื้อ Bitcoin อย่างเดียว มันคืออะไร มันเหมือนกีตาร์กับอาจารย์ไหมที่ซื้อ Bitcoin ไว้ มันเป็นบริษัทได้ยังไงอ่ะกู้เงินมากู้มาแล้วก็ซื้อแต่ Bitcoin เนี่ยมันทำธุรกิจอะไรเหรอเราเราก็ทำเป็นอ่ะนึกออกไหมเราก็ทำเป็นอ่ะแล้วก็เอาเงินของเราไปซื้อก็ได้มันเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่อ่ะเพราะตัวซื้อของ
คือถ้าบริษัทเราบอกว่าเขาก็มีธุรกิจซอฟต์แวร์อยู่ประมาณมูลค่า ห้าร้อยล้านเหรียญค่ะอาจารย์
แล้วคุณทำธุรกิจอื่นหรือเปล่าล่ะบริษัทเนี่ยไม่ควรเอาเงินตัวเองไปลงทุนในกิจการอะไรเพราะมันเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจไงถูกไหมฮะอ่ะคุณดู SoftBank เนี่ยเขาบอกว่าเขาลงทุนมาแล้วเขาก็ขาย NVIDIA แล้วก็ก็ไปซื้อนะครับ จี พี ที อ่ะเห็นไหมฮะเนี่ยคือบริษัทเนี่ยเขาทำธุรกิจ
ค่ะ
แต่การซื้อทองคำเพื่อเก็บไว้สะสมมูลค่าเนี่ยหรือ Bitcoin ไว้สะสมมูลค่าเนี่ยมันไม่ใช่การทำธุรกิจครับมันเป็นธุรกิจแบบกองทุนรวมถ้าซื้อตามีทรัพย์สินเยอะๆใช่ไหมฮะแล้ว MicroStrategy ทำอะไรกู้เงินมาออกออกออกอะไรครับออกบอกบอนด์นะครับออกหุ้นกู้แปลงสภาพออกอะไรไม่รู้เพื่อมาทำอะไรเพื่อมาซื้อ Bitcoin อันนี้มันคือสิ่งที่ผิดปกติไง เข้าใจไหม
ค่ะ
คุณทำอะไร เขาทำอะไรก็คือเขาทำเพื่อให้หุ้น MicroStrategy มันขึ้นแล้วเขาขายหุ้น MicroStrategy ไปหมดแล้ว ตัวหุ้นน่ะมันขายไปหมดแล้วมันเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วแล้วถามว่า MicroStrategy ขาย Bitcoin ไปหมดยัง มันเป็นเกมนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังไม่ได้เป็น นึกออกไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นก็สรุปว่า Bitcoin เป็นขาลงแล้วนะฮะ แล้วการลงมาแบบนี้มันก็พอจะยืนยันได้ว่าระยะยาวเนี่ยก็จะเป็นขาลง นะครับ อ่าพอใกล้ๆ หกหมื่น เนี่ยเราก็จะไปดูจริงว่า ไอ้ หกหมื่น ตรงนั้นเนี่ยมันพร้อมที่จะจบหรือไม่จบ นะครับแต่วันเนี้ยถามว่าอะไรทำไมอาจารย์ยังบอกไม่ได้ว่า หกหมื่น ได้หรือไม่ได้ เพราะการ rebound ตัวเนี้ยมันยังไม่ได้บอกว่าจุดที่มันจะล่มลงอ่ะ มันจะต้องคำนวณจากจุดที่มันเด้งขึ้นแต่ตอนนี้มันยังไม่รู้มันจึงไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามันจะต่ำกว่า
ค่ะ
หกหมื่น ไหม หรือมันจะ เจ็ดหมื่น หรือมันจะอะไรนั้นมันบอกไม่ได้อะถ้าจะเอาต่อไปก็ประมาณเนี้ยนะ ยืนยันมากเลย ห้าหมื่นแปด หกหมื่น ห้าหมื่นเก้า เนี่ยคือ คือถ้าต่ำกว่านี้ในทางทฤษฎีทางเทคนิคคนเข้าใจเทคนิคว่ามันคือราคาไม่ใช่นะทฤษฎีทางเทคนิคมันแปลว่ามันได้รวมพื้นฐานความเชื่ออะไรของคนข่าวสารไว้ทั้งหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้มันยืนยันเลยว่า หกหมื่น เนี่ยประมาณนั้นอ่ะ หกหมื่น ตอนนี้ แปดหมื่นเจ็ดพัน ลง หมื่นเจ็ดพัน เหรียญคุณโอเคไหม คุณเชื่อมั่นเรื่อง Bitcoin ไหมล่ะ นะครับ คุณเชื่อไหมว่า หลังจากนี้การขึ้นอีกครั้งหนึ่งของ ของ Bitcoin คุณเชื่อเชื่อจริงหรือเปล่าคำว่าเชื่อจริงไม่ถึงว่า ถ้าคุณคิดว่า หกหมื่น แล้วจะไป สามแสน นะคุณไม่ต้องดูมันเลย ถ้าคุณเชื่อคุณไม่ต้องดูมันเลยคุณทำได้ไหม เออ ไม่ใช่ลง เจ็ดหมื่น แล้วขึ้นมาตามด่าอาจารย์เนี่ยแสดงว่าคุณไม่ได้เชื่อจริงไงใช่ไหมครับ แล้วเราจะรู้ยังไงว่ามันมีห้าคืนไม่มีสามคืน ก็มันทำเรารู้ไงเราดูเราก็รู้แล้วนะฮะเรารู้ว่ามันไม่ divergent เอางี้ดีกว่านะฮะ มันก็จะมีห้าคืน นะครับ คือคือคุณไม่ได้ศึกษาเรื่องเทคนิคคุณศึกษาเทคนิคแบบอะไรแบบเป็นหาจุดซื้อขายนะฮะคุณไม่ได้ศึกษาเทคนิคว่าไอ้ตัว Bitcoin เนี่ยเทคนิคของมันเนี่ยมันได้ใส่ตัวพื้นฐานเข้าไปด้วยพื้นฐานของมันคือความเชื่อ เราจะลืมแล้วครับว่าสินทรัพย์มันเป็นความเชื่อ ไม่ว่าทองคำมันก็เป็นความเชื่อ นะครับ
ค่ะ
แต่คุณเข้าใจว่ามันต้องมี valuation มันต้องมีเหตุผลมันไม่มีมันเป็นความเชื่อของมนุษย์ที่มนุษย์เชื่อ
อืม
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่น่าจะเชื่อได้ที่มันจะ มีภาษาเดียวกับเงินในอนาคต คือมันต้องเชื่อแบบนี้ก่อน อ่าคำถามว่าแล้วคุณจะรู้มันมีสามคลื่นยังไงแบบเนี้ยโครงสร้างแบบนี้ยังไงก็มีห้าคลื่นโอเคไหม
อ๋อ ถ้า ถ้าให้เป็นความรู้ เอ่อ ตรงไหนที่จะเป็นตัวตัดสินหรือว่าจะดูได้คะอาจารย์ว่า asset แบบเนี้ยมีสามคลื่น asset แบบเนี้ยทรงแบบเนี้ยมีห้าคลื่นค่ะอาจารย์
เป็น commodity ไหม commodity มีสามคลื่น Bitcoin เป็น commodity ไหม ทองคำเป็น commodity ไหม
อืม ทองคำเป็นคอม
ไม่ได้เป็น
ค่ะ
เป็น commodity เฉพาะส่วนเดียวที่เอาไปใช้
ค่ะ
แต่ commodity มันแปลว่าสินค้าที่มีอยู่แล้วหายไป
ค่ะ
ทองคำเนี่ยคุณเอาไปใช้ถามว่ามันหายไปไหมไม่คุณเอากลับมาหลอมมันก็มีเท่าเดิมไงก็มันก็ไม่ใช่ commodity ไงเหมือนกับ Bitcoin อ่ะคุณซื้อมันไปเก็บไว้ hard wallet แล้วมันหายไหมมันไม่ได้หายนะครับยิ่งมันหายมันยิ่งมี supply น้อยลงนะฮะต้องอย่าลืมนะครับอาจารย์ไม่เคยไม่เคยอ่าพูดเรื่องไม่ดีกับ Bitcoin นะนะครับไม่ใช่แบบไปคนเนี้ยมันไม่เชื่อ Bitcoin หรอกมันไม่ใช่ไปฟังไปเรียนการสอนเนี่ยการสอนเรื่องของคริปโตเนี่ยเรียนรู้ทั้งระบบนะฮะ
ค่ะ
นะครับความเชื่อมันต้องมาจากความรู้คนถามว่าทำไมมีสามคลื่นแสดงว่าคุณไม่เชื่อคุณไม่เชื่อคุณก็ไม่ต้องใช้คุณก็ต้องไปหาวิธีที่จะ protect ความเชื่อของคุณแต่คุณใช้ความเชื่อของคุณตรงไหนคุณใช้ความเชื่อของคุณตลอดไปไม่ได้นะครับมันเป็นความเชื่อของคนส่วนใหญ่นะฮะอย่างน้อยเนี่ยคุณอย่าลืมนะครับว่าความเชื่อของคนที่เชื่อ Bitcoin มาจากกลุ่มที่เขาเป็น tech พวก ไอ ที ทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาจะเชื่อเรื่องนี้ถูกไหมครับเขาจะเชื่อเรื่องนี้แล้วคนกลุ่มนี้เยอะไหมเยอะแล้วก็ครองโลกไหมวันนี้ถามว่ากลุ่มไหนอ่ะทุนกลุ่มไหนที่ครองโลกอยู่ทุนที่ดินเหรอทุนธนาคารเหรอหรือว่าจริงๆเนี่ยมันคือทุน tech ที่มันคุมโลกอยู่แล้วคนที่เขามีความรู้เรื่อง tech เขาสามารถศึกษาเรื่อง Bitcoin ได้ลึกซึ้งเนี่ยเขาตอนนี้เขาครองโลกอยู่ใช่ไหมฮะแล้วถามว่าถ้าเราดูเรื่องความเชื่อเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมไอเราฝั่งการเงินเนี่ยนะครับเราไม่มีทางจะรู้แบบลึกซึ้งแบบคนที่เขาเชื่อเรื่อง tech
ค่ะ
นะครับแล้วมันยุค tech ไหมล่ะแล้วมันไฮเทคไหม Bitcoin มันก็คือไฮเทคถูกไหมเออซึ่งคน tech เขาก็ยังไม่รู้เลยว่าอะไรมันจะมาแทน Bitcoin ใช่ไหมฮะอันนี้ก็พูดในทางที่ดีว่าแม้จะรู้ว่ามันจะลงนะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงพื้นฐานของมันจริงๆอ่ะของ Bitcoin จริงๆอ่ะตอนที่มันอยู่ หกหมื่น นะครับอาจารย์ไม่เคยพูดตอนมันอยู่แสนสองนะตอน หมื่นสี่พัน อาจารย์ก็จะพูดถึงพื้นฐานของ Bitcoin ว่ามันมีมันคือพื้นฐานอะไรนะฮะคือเรามีวิชาอยู่อ่ะสองวิชานะฮะคือวิชาพื้นฐานกับวิชาเทคนิควันนี้เราควรจะพูด Bitcoin ในแนวเทคนิคเพราะมันอยู่ที่สูงสูงยังไง มาจากหมื่นสี่ไง หมื่นสี่แล้วขึ้นไปแสนสองเนี่ย มันขึ้นมาเก้าเท่าไงเราไม่ควรไปพูดว่ามันดีแบบนู้นแบบนี้มีคุณสมบัติดีแบบนู้นแบบนี้ นะครับ อ่ะถ้าหกหมื่นคุณยอมรับไหม ก็ยอมรับถ้าหลุดหกหมื่นนะคุณยอมรับไหมล่ะ เทคนิคไม่ได้บอกว่าหกหมื่นนะไม่หลุดนะเทคนิคบอกว่าไม่ควรหลุดหกหมื่นถ้าหลุดนะ ถ้าหลุดไปห้าหมื่นนะ คือกติกามันบอกว่ามันหลุดไปสามหมื่นก็ได้นะ แต่เดือนนั้นมันต้องขึ้นมาปิดหกหมื่นโอเคป่ะ อาจารย์โดนด่าเดือนหนึ่งฟรีๆเลย นะครับ อ่านึกภาพดีๆนะครับเดือนก่อนขึ้นนะอยู่หกหมื่น แล้วลงไปสามหมื่นเหรียญ แล้วปลายเดือนวิ่งกลับมาอยู่ที่หกหมื่นแท่งเทียนเป็นรูปอะไรฮะ แท่งเทียนเป็นรูปอะไรฮะของ time frame day หางยาวเฟื้อยเลย ขึ้นมาหกหมื่นเกิดขึ้นได้นะเพราะนั้นไอ้สิ่งคำว่าหกหมื่นมันไม่ได้แปลว่ามันแปลว่าสิ้นเดือน ตอนสิ้นเดือนมันจะต้องทางเทคนิคมันบอกว่าคุณจะลงไปสี่หมื่นห้าหมื่นก็แล้วแต่คุณเข้าใจเทคนิคขนาดนี้ไหม นะครับไม่ใช่ว่าแย่หางลงสร้างหางไม่ได้พอมีหางปั๊บก็คือใช่ละ นะครับซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดท่าไหนนะครับ แล้วตอน หกหมื่น เนี่ยมันจะเป็นตอนที่เกิดวิกฤตของ เอ ไอ พอดี นะครับแล้วก็วิกฤตที่เกิดซ้อนมาก็คือเรื่องของ oversupply ของ automation ของ ของอุตสาหกรรมพอดี มันจะมีแต่เรื่องน่ากลัวนะตอนนั้นนะเพราะนั้นไอเดือนนั้น
อ๋อ
Bitcoin อาจจะลงไป สามหมื่น แล้วเด้งมาปิด หกหมื่น อยู่ก็ได้นะฮะ
Crisis อาจารย์เคยบอกว่าอยู่ตั้ง สองพันยี่สิบเจ็ด ค่ะ
สองพันยี่สิบหก สองพัน สองพันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยยี่สิบแปดเนี่ยเป็น bottom แล้วนะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ไม่ถือว่าคำนวณตามตามการสร้าง Data Center นะว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ พอเสร็จปั๊บเนี่ยนะยังไงเราถามว่าก็จะมีคำถามว่า
ค่ะ
เฮ้ย เอ ไอ มันทำเงินได้ไหมมันทำไม่ได้แน่นอน มันไม่ได้มันไม่ได้ทำเงินมันไม่ได้เป็นตัวที่จะเอาตัว เอ ไอ ChatGPT มาทำเงิน คือคนเข้าใจแบบนั้นไงไม่ใช่มาทำเงิน นะครับ มันไม่ได้เอาตัวนั้นมาทำเงิน แต่มันเป็นผู้ช่วยให้ส่วนอื่นเนี่ย แขนขาทั้งหลายแหละทำเงิน
ค่ะ
มันจะช่วยให้หุ่นยนต์ทั้งหมดเนี่ยมันทำเงิน นึกออกไหมฮะ คือมันจะไปช่วยพวกนั้น นะครับ
ค่ะทีนี้กับออกที่จะ
อ่ะของ
action ค่ะอาจารย์ คือคนที่เอ่อตามฟังอาจารย์มาอยู่แล้วนะคะ คือขายไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคนไม่มีเอ่อก็จะมีอยู่หนึ่งคำถามว่าย่อลงมานะคะ เป็นจังหวะ buy the dip ไหมซื้อหรือเปล่านะคะ ส่วนคนที่เอ่ออาจจะมองเห็นว่าเป็นขาลงนะคะ อาจารย์คะ ฝั่ง short เอ่อตอนนี้เล่นได้ไหมคะสำหรับเอ่อ Bitcoin
มันมันก็มันก็เป็นโซน เก้าหมื่นสองพัน เก้าหมื่นห้าพัน แสนนี่ไงมันต้องเด้งก่อนเพราะฉะนั้นก็มันไม่ควรจะไป short นะเพราะมันอยู่ระหว่างการ rebound อยู่
อ่าค่ะ
นะครับคุณอย่าไปคิดว่ามันจะลงไปหกหมื่นเลยอ่ะคุณเพ้อเจ้อมันต้องเด้งก่อนเพราะมันลงมาเยอะฮะการลงมาระดับนี้อ่ะแล้วระดับตั้งแต่หนึ่งสองห้าแล้วลงมาแปดหมื่นเนี่ยมันลงมาเยอะ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยมันต้องเด้งอย่างน้อยใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะของ
ค่ะ
ของที่มันลงมา อย่างน้อยมันต้องเด้งได้สัดส่วนนะครับ
อืม
อ่ะซึ่งเดี๋ยวก็จะเห็นเองว่ามันจะเด้งได้สัดส่วนนะครับตอนนี้คุณเอาความกลัวออกไปก่อนแต่กลยุทธ์ของคุณก็คือว่าถ้ามันเด้งไป เก้าหมื่นสองพัน ไปแสนนึงเนี่ยคุณจะขายหรือคุณจะซื้อแล้วเวลาเนี่ยการลงของ Bitcoin ไป หกหมื่น หรือต่ำกว่านั้นนะมันใช้เวลาอีกประมาณสองปี มันไม่ใช่วันสองวันนะมันนานนะ คุณฟังวันนี้เสร็จ
อืม
คุณจดไว้คุณก็ลืมไว้แล้วคุณจดไปที่ไหน เพราะฉะนั้นมันแปลว่าถ้าคุณเป็นนักลงทุนน่ะ
ค่ะ
คุณก็ไม่ต้องซื้อตรงนี้ ไหมแต่ถ้าคุณเป็นนักเก็งกำไรเนี่ยแล้วคุณยังฟังอาจารย์อยู่เงี้ยแล้วคุณทำตามเนี่ยคุณก็ไม่ต้องเล่นตรงนี้
อืม
นะครับคือมันเล่นไม่ได้ถ้าฟังคนอื่นแต่ถ้าคุณจะเทรดได้เสียเนี่ย คุณต้องคิดเองเป็น เพราะอะไรเพราะว่ามันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวันใครจะมานั่งบอกคุณได้ตลอดเวลาว่าตรงไหนเป็นยังไงมันบอกไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นนักเก็งกำไรอาจารย์บอกเลยคุณต้องไปคิดเอง นะครับ คุณต้องไปคิดเอง ก็สามารถทำเงินได้อยู่นะฮะ